เดินไปดิเดินไป ไอ้เดินไปหลบหลบ หลบเลยหลบเองอะหลบเลย เดินไปเดินไป วิ่งดิวิ่งวิ่งวิ่งไปเลยวิ่งเดินเดินเองอะหลบหลบหลบซ้ายหลบซ้ายไปยิง นี่เราก็จะไปทำการไปป่วนประสาทคนอ่ะพี่ว่าพี่พี่ว่าพี่ทำอะไรอ่ะ ขอเยอะก่อน พี่ว่าพี่ทำอะไรเพื่อนมึงว่ากูทำอะไรเพื่อน
ไม่รู้
ผมจะทำแบบว่า เนี่ยเราสับคนไหมเราไปเล่นไปเล่นต่อหน้าเขาอ่ะมึงจะเดินไปไหนแล้วเดี๋ยว แบบว่าเดินใช่ไหมเนี่ยไปยืนใกล้ๆคนใช่ไหมแล้วบอกว่า เฮ้ยมึงเดินตามกูมาดิบอกว่าไปเล่นเกมต่อหน้าเขาแบบว่าไม่แอบถ่ายอ่ะเออไปเลย
ตอบนะ กูจะล้างหน้าไอ้สัตว์เลย
ต่อหน้าเหรอ
เออ
ขี้เพื่อน
อ่ะ เอาไง
ขี้ก่อน แม่ไม่นะแม่งไม่แม่งไม่มีน้ำ
ใช่อ่ะ
เออแต่เราไปถ่ายเลย ถ่ายกูถ่ายกูไม่ใช่นะเออเดี๋ยวเราไปถ่ายเลยนะครับไป
Six hours later.
ทีนี้เราก็พร้อมแล้วนะครับ เอาดูนะ นะ เกมผมอ่ะผมจะเล่นเกมให้ฟังนะ เดินไปดิเดินไป ไอ้เดินไปหลบหลบ หลบเลยหลบเองอะหลบเลย โอเคโอเคโอเควะโอเคบ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อนเพื่อนเพื่อนเฮ้ย โอเคโอเค เนี่ยเพื่อนเพื่อนพี่อะ
มาตกใจเลย
ให้ให้ผมช่วยวะ ผมช่วยยกลงมา เดี๋ยวเราไปช่วยป้าเขาก่อน เดี๋ยวผมช่วยไหม ยกลงไหมครับ
ลงเลยลูก
ว้าว วางวางเลยครับ
อันวางนี่
โอ้วางเลยวางเลยครับวางเลยเอาไว้ได้แหละเราทำความดีครับไม่ต้องกลัว วางวางนี่นะครับ
วางนี่ก่อน
ครับของครับสวยเนี่ยที่จะทำความดีแบบว่าช่วยชาติ
ตกแล้วลูก แป๊บนึงไปหน้า
หล่อไหมเนี่ยผมช่วยอ่ะ
มันเป็นหลานเผย
โอ้ แน่นอนนะป้า
ครับ
นี่ครับเราเรามีพลังใจในการทำคลิปใช่ไหมลุงใช่ครับใช่
วางนี่ก่อน
เฮ้ ยผมแข็งแรงครับผมแข็งแรงไม่ต้องกลัวครับผมแข็งแรงอ่ะ ผมแข็งแรงบอกแล้วอ่ะผมอ่ะร่างกายแข็งแรง
อ๋อ
ใช่เหรอป้า
ยกหลังนั่นแหละยกให้ก่อนเลยลูก
ไหนครับ
เนี่ยมีบ้างไปสองเยอะไม่ต้องเอา แม่หนูไปไหนมาเนี่ยวันเนี้ย
เพิ่งมาจากเพิ่งมาจากวิไลครับ
โอ้ย เดี๋ยว
ผมหล่อไหมครับป้าผมช่วยอ่ะ ป้าผมหล่อปะ
รอครับ
อ๋อหล่อหล่อมากเลยใช่ไหม
รอมาก
เดินนี่เดินเดินเลยเดิน
เดิน เดิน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 มันจะเดินไม่เดียว
ไม่เล่นเกมโชว์ไง หลบหลบวิ่งหนีวิ่งหนีเลยวิ่งหนี
ใหญ่ว่ะ
พี่ครับผมเท่ไหมพี่ผมเท่ปะ แล้วผมเกมผมอะ วิ่งเลยวิ่ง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  เกมอะไรวะ
รู้มากหน่อยลูก
ไงครับเราดีใจมากอะรู้ไหม เริ่มแผนการนะ ร้านไส้กรอกอะ เดินไปเดินไป วิ่งดิวิ่งวิ่งวิ่งไปเลยวิ่งเดินเดินเอ็งอะหลบหลบหลบซ้ายหลบซ้ายไปยิง นี่ไหมครับ มันงงหมดเลยเท่ไหม เท่ไหมครับป้าเท่อะ เกมไงเกมในอนาคตอะ มึงกระโดดดิกระโดดเลยรอใครเล่าไป ไปดิออกออกจากเกม แต่ผมเล่นเกมเก่งแล้วเมื่อกี้ พี่บนไม่เก่งเนี่ยปะ ไปวิ่ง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  รอกันดีรอด้วย รถไอ้ไอ้นั่นเดี๋ยววางรถ
ค่ะ
สี่สิบนะครับของครับอร่อยไหมเนี่ยครับอร่อยครับ
อร่อยค่ะเท่าไหร่คะ
วิ่งเลยวิ่งเลยเร็วๆกระโดดกระโดดสวยมากนั่นแหละ ใช่ปะ เขาคงตกใจครับไอ้นี่เป็นอะไรใช่ไหมป้าป้าป้าตกใจปะ ผมบ้าไหม ผมบ้าปะล่ะ ไม่บ้าใช่ไหมครับผมครับ เย้ สวยนั่นแหละวิ่งดีมึงวิ่งดี <laughs> เนี่ยตามพี่มาตามพี่มาเลยเร็วๆวิ่งเลยวิ่งมาวิ่ง นี่เราก็เจอเป้าหมายแล้วครับเนี่ยเขาเห็นเกมปะ เห็นครับ เออไอ้เหี้ยมันไม่มีเกมหรอก วิ่งวิ่งไปวิ่งไป รอกู มึงรอดิวะ เอ็งไปยังไปยังไปยัง ลุงลุงลุงเกมอ่ะลุงดูเกมผมดิเท่ปะ เฮ้ย วิ่งเลยวิ่งเลยเร็วๆ ไปไหน วิ่ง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 ไปกระโดดโอ้กระโดดกระโดด ลุงมันมันไม่ฟังผมเลยด่ามันหน่อยดิลุง ลุงด่ามันดิ ไม่ด่าเลยเหรอ เออ เล่นเล่นให้เขาดูได้วะเล่นให้คนถนนดูอ่ะไม่ดีกว่า ลุงไม่ดูผมเลยเหรอผมผมไม่ได้ให้ดูอ่ะ
เอาเลย
แล้วลุงไม่เหงาเหรอขายคนเดียวอ่ะ ลุงเหงาว่าขายคนเดียวอ่ะ ผมผมเล่นดูก็ได้นะ ไปเลยไปไป ไป เขามองอ่ะดูดิ ประธานถ่ายที่สูงดิ
เหี้ย ไม่เห็น ไม่เห็นติดรั้วไอ้สัตว์
น่ะ สาวสาวข้างในอ่ะ สาวเขามองพี่อะครับข้างในอะแต่น้องๆเขาเห็นปะ
ไม่เห็นติดรั้ว
นะ เทว่าลุงโทรศัพท์ผมอะเออ
สาวเขามองไงนะ
ได้เหรอลุงขายอะไรอะ
โรงเรียนอะไรวะเนี่ยเป้
ไปไปไปลุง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 เล่นให้ผมดูหน่อยลุงเล่นเป็นปะ ไม่เป็นเหรอโอ้ อะไรวะ ไปไปไปเอ็งออกไป ไปแล้วสมองกูไปแล้วใช่ไหมครับป้าใช่ไหม ได้ครับ เฮ้ยหนุ่มใครวะ กินดิ เชี่ยไม่เอา เราเริ่มยิงเองแล้วครับ ลุงเล่นเกมปะลุงเล่นเกมปะ ลุงลุงเคยเล่นเกมยิงปืนปะ เนี่ย
โอ้โห
ยิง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 ไปวิ่งวิ่งหลบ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 กระสุน เอากระสุนมาเอากระสุนมา เท่ปะลุง เท่ไหมครับเท่ครับเออ
ไม่มีใครใช่ไหม
เท่ปะเนี่ยเกมผมเท่ปะ เห็นปะ เห็นนะ ผมซ้อมไงวิ่งวิ่งไปดิวิ่งไปเร็วเร็ววิ่งหลบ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  เหนื่อยใจปะลุง เหนื่อยใจไหม เหนื่อยใจอะบอกเลย ไปเถอะไป เกมมาเลยครับ ลูกเขาร้องอ่ะไม่เอาเนี่ยเดี๋ยวเราไปทำวิ่งวิ่งเร็วเร็วหลบหลบเลย หลบหลบ ได้ปะผมเล่นเกมอ่ะเนี่ย
ได้ได้
ยิงปืนอ่ะน้องน้องดูดิโอเคปะ หลบเลยเร็วเร็ววิ่งยิง ยิงเลย เฮ้ยมึงอะไรแล้ว มันไม่ฟังผมเลยอ่ะ มันไม่ฟังผมเลยครับดู
โอ้มาตึมเลยทีเนี้ยไอ้เหี้ยแล้ว
ยิงยิงยิง
ไอ้เหี้ยเป้เอ้ย
เขาหาผมบ้าแน่นอนเลยใช่ไหมเขาคงหาผมบ้าผมบ้าปะ เท่ปะเกมผมอะ ไปเลยเร็วๆวิ่งวิ่ง
วิ่งเลยวิ่งเลย
ใช่ไหมครับใช่ไหมครับป้าใช่ครับ วิ่งวิ่งเร็วๆวิ่งยิงนะยิงดิยิงดิวะ อะไรของมันวะ ยิงเลยครับยิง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 เอาเกมเกมผมมา ผมไปแล้วนะครับ วิ่งวิ่งวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปลุงลุงหลบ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 เลย ไอ้วะ
อะไรเป็นยูทูบเบอร์มึงไงทำไม
ลุงผม ผมผมเท่ปะ ผมผมไม่ได้เกมยิงปืนนะ เหรอ หลบหน่อยหลบหน่อยเร็วเร็วเร็วเอาสูนมากระสุนกระสุนอย่าอย่าอย่า หันซ้ายหันซ้ายหน่อย หลุดมากกูละกูหลุดมากแล้ว เชี่ยไปแล้วสมองอะเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คตัวเองก่อนว่าไปไปเยอะยัง
ไม่เป็น
ไปเยอะแล้วกูไปเยอะแล้ว ดูเกมนะครับ เร็ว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 วิ่งวิ่งเร็วเร็วเอ็งเอาปืนมาดิเอาปืนมา
<laughs> มึงขับคนเดียวไอ้เหี้ยเอ้ย
ขังคนเดียวไปไปไป ก็ถ้าเกิดใครชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับแบบว่า บอกเลยโทรศัพท์เอ้ยสปอนเซอร์กล้องต้องเข้าแล้วอะบอกว่าผมผมอยากมีกล้องแบบแอบถ่ายนะครับบอกขอสปอนเซอร์กล้องด้วยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ระบุระบุยี่ห้อครับ อะไรวะเอาอะไรก็ได้ขอให้สามหมื่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยกล้องอะ
กล้องโทรศัพท์ซัมซุงนะครับ
เฮ้ย ไปยัง สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากฝากถึงรถพี่ด้วยนะครับ นี่ครับ นี่คือรถคู่ใจมาถ่ายใกล้ นี่คือรถคู่ใจ
โว้เหลือสามเปอร์เซ็นต์สามเปอร์เซ็นต์
แบตเหลือสามเปอร์เซ็นต์ไม่เป็นไรนี่รถคือรถคู่ใจแล้วก็นี่คือไส้กรอก ไส้กรอกคู่คู่ชีวิต
เออ
ไป let's go.